เมื่อช่วงเวลาแห่งความสุขที่สุดของคนเป็นพ่อและแม่ ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด
นี่มันอะไรกันคุณ ทำไมลูกร้องไห้ไม่หยุดเลย
แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไง ลูกร้องไห้กินนมไม่หยุด น้ำนมก็แทบจะไม่มีแล้ว
คุณก็ค่อยๆทำไปสิ ผมทำงานไปเหนื่อยๆ แทนที่จะได้พัก
ก็ไม่ได้พักเหมือนกันป่ะ ฉันแทบจะไม่ได้นอน ถ้าชงนมผงให้ลูกกินได้ ฉันชงไปแล้ว ฉันก็ไม่ได้อยากใช้ชีวิตแบบนี้หรอก
การมีครอบครัวและการมีลูก เป็นความทุกข์ หรือเป็นความสุขที่เรายังไม่เข้าใจ เข้าใจกันและกัน
คุณแม่เขาค่อนข้างเครียดอะครับ แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับ
อาจจะให้นมไม่ได้ตอนกลางคืนลูกอาจจะร้องกวนใช่ไหมคะเดี๋ยวพยาบาลจะแนะนำเรื่องการทานน้ำนะคะวันหนึ่งทานน้ำอย่างน้อยวันละ 2-3 ลิตรหรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะหรือทานอาหารที่มีประโยชน์เนาะระหว่างวันนะทานอาหารให้เพียงพอเราจะมาแนะนำเรื่องการจัดท่าให้นมลูกกันดีไหมคะคุณแม่เอามือช้อนก้นนะคะเอาแขนไว้ด้านข้างเอาท้องลูกกับท้องแม่แนบกันนะคะมือนี้ไว้ค่อยจับนมนะคะจับนมตรงนี้นะคะให้ลูกทานไม่ต้องเกร็งนะคะคุณแม่คุณพ่อก็มาช่วยคุณแม่อุ้มแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะในครอบครัวจะได้มีความสุขเลี้ยงลูกนะลูกก็มีความสุข
ครับผม แล้วอาหารเสริมเนี่ยมันสามารถช่วยได้ไหมครับ
อาหารเสริมก็ช่วยได้นะคะเราก็ต้องมาศึกษาเนาะว่าอาหารเสริมนั้นน่ะผลิตจากผู้เชี่ยวชาญหรือเปล่า แล้วมีสารอาหารประกอบอะไรบ้าง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือมีอย.หรือเปล่า ทานแล้วคุณแม่ปลอดภัย เพราะคุณแม่กำลังให้นมบุตรอยู่นะคะนะเป็นสิ่งเติมเต็มให้กับลูกนะคะนะคุณแม่ด้วยนะคะ น้ำนมแม่ก็จะออกมากขึ้นนะคะ คุณพ่อไม่ต้องกังวลนะคะ
ดูแลกันและกัน